ก็อย่างที่รู้ๆกันนั่นเองนะครับนะว่าตอนนี้เนี่ยปืนที่เป็น meta อันดับหนึ่งของ Call of Duty Mobile เนี่ยจะเป็นปืนอะไรไปได้ไม่ได้เลยนอกจากเอ่อใช้ยี่สิบห้านั่นเองนะครับนะซึ่งปืนนี้เนี่ยแม่งโคตรโกงเลยคือแบบโกงจริงๆนะเออซึ่งแต่ก่อนเนี่ยคือไทยยี่สิบห้าเนี่ยตอนมาแรกเนี่ยคือแบบคือมันก็โกงนะเออโกงอยู่นะแต่ช่วงหลังๆนี่พัก หลังๆนี่มันแบบหายไปนานนะเออแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็ได้กลับมาอีกครั้งแล้วนั่นเองนะครับ ก็เป็นปืนที่แม่งโคตรโกงเลยนะ ผมแนะนำเลย เป็นเอาเป็นเซตหลักไปเลยนั่นเองนะแล้วก็วันนี้เราจะมาเล่นโชว์เลยนะนะว่ามันโกงยังไงนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลย มาตอนนี้เราทำนะเราทำการเจอห้องเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะไอสัตว์หาช่องหาห้องเนี่ยไอสัตว์สิบวินาทีเย็ดแม่กว่าจะหาเจอนะ โอเค มาแล้วท่านผู้ชม ก็มากันเลยนะ โอเค วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นในโหมดเอ่อ เอ่อโหมดธรรมดานะ Team Deathmatch เนี่ยคือเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งอัดคลิปไปแล้วครั้งนึงนะเออเล่นแรงไอสัตว์หัวร้อนเลยโทรศัพท์เกือบบินนะแม่งพอดีหัวร้อนนะไอเหี้ยแพ้โอเค ผมอัดคลิปไปแล้วครั้งนึงแหละแต่ผมมาอัดใหม่นะแม่งแพ้ไงเออแล้วกูก็แบบหัวร้อนด้วยไอ้เหี้ยกูตายเป็นคนสุดท้าย นะโทรศัพท์เกือบบินแล้วไงเออไอเหี้ยหัวร้อน มา เนี่ยเนี่ยแม่งโกงจัดอะ ระเบิดโอเค นี่ ไม่กี่นัดตายอ่ะนี่ นี่สวย นี่โอเค ปาไปก่อนโมโลทอฟ เอ้ย มาจากไหนโอ้เฮียกูจะเกือบฆ่าไม่ได้เลยสัตว์นรก โอเคโอเคมามา เฮียแม่ง หนี เอ้ยหนีหนีหนีโอ้ยเวนนรกยึดแม่โอเค มา หนี เฮ้ยเฮ้ยมันควรตายนะฮัลโหลไอเวน ไม่ตายก็บ้าอะไรอีกชิ้นนึงแม่งโป เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดเออ เออเออมามามาโอเค โอเคนะครับแล้วก็ นั่นเองแล้วเดี๋ยวผม เอ่อจะไปเล่นอีกตาดีไหมโอเคจบคลิปเลยนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมขอไปก่อนนั่นเองนะบ๊ายบายครับ